สวัสดีพี่น้อง เป็นจั่งใดมื้อนี่ ไปเบิ่งอีหล่าถ่าย MV เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นตาฮักตาแพงเนาะ สุดถ่าย MV เฒ่าปานนี้ยังบ่ทันได้ถ่ายแล้วอยู่เด้อกำลังเขี่ยวขอดอยู่ กำลังพากันถ่าย หลายชั่วโมงแล้ว แต่อัดเสียงก็6 ชั่วโมงแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็มาถ่าย MV ได้บัดนี้ เริ่มจากช่วงบ่าย 2บ่ เดี๋ยวนี้ก็กำลังถ่าย ถ่ายไปเรื่อยๆ เป็นจั่งใดพี่น้อง ลูกสาวหมู่เจ้า เป็นตาฮักตาแพงเนาะ นับมื้อเป็นสาวแล้วเด้อ สาวน้อยมหัศจรรย์ของพ่อพ่อแม่แม่ อย่าลืมเด้อพี่น้อง วันที่ 18 วันที่ 18 เวลา 9 นาฬิกา ซอยกันดัน ซอยกันกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปดัน ให้ได้มื้อหนึ่งติดอันดับหนึ่งมาแรงเด้อพี่น้อง ให้ได้จัก 2-3 ล้านวิวเด้อ เป็นกำลังใจให้อีหล่า ซอยกันผลัก ซอยกันดัน สมกับเป็นหมอลำ เป็นหมอลำก่อนแรกของอีหล่าเด้พี่น้องที่ได้มาบันทึกเสียงเนาะ อย่าลืมเด้อ จั่งใดก็ได้ ให้ไปให้กำลังใจวันที่ 18 เนาะ เวลา 9 นาฬิกา แล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรออนไลน์เด้อพี่น้อง บอสโจเพิ่นว่าอิหยัง วันลอยกระทง หก จักมื้อ 12 มื้อบ่ ราคาลด 999 บาท ข้อยก็ซื้อแล้วเด้อ ซื้อยาวเลย เพิ่นแบ่งเป็นมื้อละสามเนาะพี่น้อง ไลฟ์ละ 3 มื้อ ไลฟ์ละ 3 มื้อ ข้อยซื้อเตรียมเรียบร้อยแล้วเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้ซื้อก็เข้าไปซื้อเด้อพี่น้อง เป็นการอุดหนุนกันเนาะ เพิ่นก็สร้างองค์กร องค์กรเพิ่นก็ใหญ่เนาะ เลี้ยงลูกน้องตั้ง 200-300 ชีวิต เดี๋ยวก็สิเปิดอีกวงหนึ่งเนาะ เฮาเฮ็ดหยังเฮ็ดแล้วมีความสุขก็เฮ็ดโลดพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใด เฮาเฮ็ดได้ตามกำลังเฮาเนาะ ทำแล้วมีความสุขทำโลด เบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่อยแหน่เด้อ ตามประสาข่อยเด้อพี่น้อง ฝากไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจกับเป็นกำลังแรงใจจักอันช่องน้อยๆ ให้ได้มียอดซับสไครบ์ ยอดผู้ติดตามกับเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ย ฝากแหน่เด้อ นั่นล่ะ พุ้นน่ะ ขนาดถ่าย MV กับ FC ก็หลายหลายเด้พี่น้อง ถามมารอ เป็นตาฮักตาแพงแฮงอีหล่า พ่อเพิ่นก็ไปใส่เสียงเพลงอันนั้นต่อพี่น้องมื้อนี้ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายกับอันไอ้เพชรสหรัฐ โอ้ ใส่อารมณ์ขนาด ข้อยเบิ่งแล้วก็คักอยู่เด้อ เพลงพ่อก็พอเพลงพ่อ ลูกก็พอลูกเด้อพี่น้อง เพลงพ่อเพิ่นนั่นวันที่ 24 ซอยดันซอยเชียร์เพิ่นแหน่เด้อ ให้เพิ่นมีกำลังใจ พ่อลูกก็บ่ได้หยุดได้หย่อนจักเทื่อเนาะพี่น้อง เอา ก็สมกับเฮ็ดงาน ขยันคัก ข้อยว่าอีหล่าเข้ามาในอันวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ใกล้สิพอปีแล้วนะพี่น้อง มีหยุดงานอยู่สองมื้อวะ ตอนที่เข้าโรงพยาบาลนั่น นอกนั้นถ้ามีงานไสก็ไปเบิด บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนจักมื้อเด้ บ่ค่อยได้หยุดเด้อีหล่า คนเก่งคัก นี่ล่ะเขาเอิ้นว่า เด็กน้อยมหัศจรรย์เนาะ บารมีหลาย ผู้ใดอยู่ใกล้ เอาเว้าพื้นอยู่ใกล้อีหล่าเนาะ เข้ามาในวงสาวน้อยนี่ก็เฮ็ดให้วงมีชื่อเสียงดังเติบโตเร็วเด้พี่น้อง บัดนี้วงสาวน้อยก็เจริญรุ่งเรือง มีอีหล่ามาผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ซ่าง กับส่วนหนึ่งก็ขอบคุณเนาะ บอสโจ ซ้อนุชที่ให้โอกาส เด็กน้อยจั่งอีหล่า เด็กน้อยที่บ่มีโอกาส พอมาเข้า นี่ล่ะ บุญบารมีเพิ่นเนาะ สิถ่าอีหล่าน้อยนาง อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นี่ล่ะ เข้ามาบ่ทันได้พอคาวแหมพี่น้อง บ่ทันได้พอเดือน ออกเพลงแรกกับ เอาผู้ติดตาม 7-8 แสนเนาะ ลาวก็ปั้นล่ะเนาะบัดนี้ พอเข้ามาบ่ทันได้เดือนก็ เอา ยอดอัน YouTube เนาะ YouTube หลายๆ อยู่ในวงหมอลำวงนี่ก็พากันได้ยอด ได้ยอดคักขนาดเด้พี่น้อง มีผู้ติดตามยอดขึ้น โอ้ ดีใจนำเขาเจ้า นี่แหล้ว อย่าอิจฉาตาร้อนกัน เฮ็ดดีโลดเนาะ คิดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆ ก็จะตามมา อีหลีเรื่องนี้เนาะ เอา น้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้ว่า นี่บ่ได้แม่นคนเห็นแก่โตพี่น้อง เป็นคนใจบุญสุนทาน เห็นอันผู้ใดที่ด้อยโอกาส เห็นคนอันผู้เฒ่าขอทาน หรือคนพ้อคนแก่อยู่ข้างถนนก็ไปให้เงิน ไปบริจาคนั่นบริจาคนี่ ก็เฮ็ดชอบเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน่ะพี่น้อง เบิ่ง ก็สิบ่ให้พ่อแม่เอฟซีหลงได้จั่งใดเนาะ ก็ย้อนนี่ล่ะ ความเป็นตาฮักตาแพงของอีหล่าเนาะ เอา เว้าโดนหลายพี่น้องก็สิเบื่อ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆ ตามประสาข่อยแหน่เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งคอยแจ้งเตือน คอยแจ้งเตือน มีข่าวหยังก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ ตามประสาสัพเพเหระอันละ ก็เว้าติดตามอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะ เพิ่นไปแสดงอยู่ไสมื้อนี้จั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นไปเฮ็ดหยังเนาะ ก็อาศัยบารมีเพิ่นนั่นละ อาศัยบารมีเพิ่น พอได้มีผู้ฮู้จักในโลกโซเชียลแหน่เนาะ ถ้าจักมื้อหนึ่งเฮาประสบความสำเร็จก็สิบ่ลืมผู้มีพระคุณล่ะแหมเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นไปแสดงอยู่อุบล อำเภอเขื่องใน อุบลราชธานีเด้อพี่น้อง บัตรราคา 120 แต่บัตรแข็งเพิ่นขายได้แล้ว 5,000 ใบ โอ้ ดีใจนำเพิ่น คนคือสิอาญะว่ามื้อนี้ เอา จั่งซั้นละ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ตามประสาข่อยแหน่เด้อพี่น้อง นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์